Before after นี่ ยันหว่างสว่างแล้ว นี่ ธรรมชาติ
ทำให้เราระเบิดครับ ผมขอตังค์แม่ไม่ได้อะผมก็โยน โยนฝาโอ่งอะขึ้นไปบนหลังคาบ้านอะ แต่สุดท้ายผมก็ไปเก็บเอามาคืนอะ
อืม
ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ขอโทษแม่ด้วย
แล้ว เออ
แล้วนี้ก็ผมก็อยู่เฉยๆอะต่อไปครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อีกผมจะอยู่เฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม โอเค
ครับ
อืม
อันนี้คือกรณีจริงครับ เหตุการณ์จริงครับ
อืม
ก็
<laughs> ผม
ไม่ใช่ตัวแสดงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
stand-in ครับ อันนี้
เพื่อจะ
หิวเหล้าครับผม ขอตังค์แม่ไม่ได้ครับลีลาจัดครับ
นะ
เออ
เลย
ลีลาจัด เออ เอาเอาเหตุการณ์ที่เราโกรธตอนนั้นเลย
เลย เลยแบบ
อืม
คว้าไอ้คอนปอนครับได้ครับเลยทุบหม้อหุงข้าวเลยครับ
เออ
แล้วก็
ถ้าย้อนกลับไปได้
สุดท้ายแล้วก็โดนตำรวจสภ.ที่จับตัวไปครับ
อ่า
แล้วหม้อหุงข้าวเป็นยังไงตอนนั้น
พังเลยครับ
เออ อ่ะ แล้วไงต่อ
ความรู้สึก
แล้วก็ได้ไปนอนเรือนจำอยู่ ห้าคืนครับ
อ่า
เออ
ครับ
ครับก็ความรู้สึก
ก็หลังจากนั้นออกมาก็ความรู้สึกก็เสียใจครับ
อ่า
สำนึกได้ก็เสียใจครับ
อยากย้อนกลับไปได้
ครับ
แล้วถ้ากลับไปได้แม่ไม่ให้ตังค์โมโหจะทำยังไงดีทีนี้
อืม
ก็ไปหาขุดปูขุดปลาไปขายดีกว่าครับ
อ่า
เพื่อที่จะนำเงินนั้นไป
ซื้อเหล้ากินครับ
<laughs> กลับกลับบ้านดึกอยากกินเหล้ากับเพื่อน
<laughs>
พอตังพ่อพ่อไม่ให้ก็เลย จับโยนตะกร้าเสื้อผ้าตัวเองแตก
เออ
แตกอยู่ถึงทุกวันนี้แหละ
ผลผลที่ตามมาของการทุบตะกร้านี้เป็นยังไง
มันแตกครับ
และมีอะไรใส่เสื้อผ้าไหม
มีเสื้อผ้า ใส่ได้ใช้ทุกวันนี้ใช้แบบแตกๆครับ
อ๋อ ก็ยังใส่แบบแตกๆ แล้วมันเตือนสติเราไหม
เตือนสติครับแม่ก็ออกมาบ่นทีนี้ว่าไม่รักแม่แล้วแม่ผมก็ขอโทษแม่แม่จะมาเก็บให้ก็ไม่ให้แม่เก็บ
เออ เออ อ่า
แต่ผมเก็บเองผมผมใจเย็นแล้ว
ต่อไปถ้าโกรธทำยังไงดี ถ้าโกรธขอตังค์ไม่ได้ทำไงดี
ไม่ทำอะไรครับ
อยู่เฉยๆใช่ไหม
ครับ
อ่า โอเค นี่นี่นี่เอาแค่นี้พอ มี นี่ไง มี เอ้า ได้แล้ว มันเล็กอยู่ ให้มันโต ยังไม่ได้กิน ซื้อมาปุ๊บ ไปทำแผลให้คนไข้ก่อนเนื่องจากมันไปเล่นฟุตบอล ก็อุบัติเหตุ อืม ว่าไงหมอว่าไง พอดีเลย เผ็ดจากมาแล้วก็ คือมันต้องโกรธเลยเต้าหู้ เต้าหวย เฉาก๊วยแล้วก็แมงลัก วันนี้จะชง วันนี้จะชงมัทฉะ มันนานแล้วแหละ หมดอายุยัง น่าจะยังไม่หมด
แต่ไม่น่าใช่หรอก แต่กูอะชอบอันนี้
น่ารัก
มึงถ่ายกล้องสดมึงใช้ดีมาก
อ้อ อืม ขึ้นจมูก
ข้างบนเดี๋ยวน้องมานะหรือจะออกมาตอนสามทุ่มก็ได้
กับตา พี่เฟรมแกะครบแล้วนะ
เออแกะเลย
พี่มนกินไหม